สวัสดีครับ
บอกก่อนสิ
<laughs> ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
Live ครับผม
อ้าว
ใช่ วันนี้เราเดินทางโดยไทยเวียดเจ็ตนะฮะ
วันพุธสีอะไรคะวันพุธสีอะไร
เขียวขจีสี
นี่ก็เขียวนี่ก็เขียว
นี่ก็เขียว
ใส่เขียวเขียวเขียวของเขา
ไม่มีใครมีเขียว
แล้วก็เขียว
เฮ้ย
อะไร
เรานัดกันเลยอ่ะ สีมงคลเหรอวันเนี้ย
หนูก็มีสีเขียวนะคะ แต่ว่าเปิด
ไม่ขาวมันก็ยังเข้าธีมไงขาวเขียวไง
ดูดิ วันนี้เดินทางโดยสารโดยอะไรครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่โจซิลี สายการบินเวียดเจ็ตค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เคาน์เตอร์สกายบอสค่ะ หรือว่า
ครับผม
VIP CIP นั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะมาที่นี่เราอยู่ห้อง ICU มาก่อน แต่ว่า
โอเค
โอเค ตามนั้นนะคะ และตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนคะคุณทีน่าคะ
ที่พนมเปญค่ะ
พนมเปญ
Cambodia
ใช่ Cambodia ถือว่า
เช้ามาก
เป็นสถานที่ destination เลยนะคะ ที่หลาย ๆ คนอยากจะไปเนาะ
ใช่แล้ววันนี้เราก็มี opportunity ที่เราจะได้เดินทางไปที่ Cambodia เป็นอะไรที่แบบเป็นเกียรติมากเลย
ใช่แล้ว
ค่ะแล้วก็
มาค่ะ
แป๊บนึงนะคะ ขอคิดศัพท์ก่อนนะคะ แล้วก็ as you know นะคะ ตอนนี้นะคะเวียดเจ็ตนะคะ มีสายบินตรงเลยนะคะ จากกรุงเทพไปพนมเปญนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ
ต้องไทยเวียดเจ็ตเท่านั้นเนาะ นะฮะ
เอาไม่ต่อ
<laughs> เอาไม่ต่อดู
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ if you are interested นะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้ยังมาไม่ครบนะคะ เหลือไฮดี้พี่ชมพี่อิงฟ้า
เห็นว่ากำลังเดินทาง
มาไหม
ไม่มา
มาไม่ทัน
ยังอยู่ตอนนี้อยู่ลูเซนสวิตเซอร์แลนด์
โอ้ยเขาเที่ยวยาวเลยเนาะ
สัวเสด
เขามีโชว์ตัวเดี่ยวนะครับ คุณมาลี
สัวเสด
อันนี้ก็เขียว
สวัสดีค่ะ
ครับ
สัวอะไรนะสวมสเด สัวสเด
แต่ว่า
แต่ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
หรือว่าสวัสดีครับ ถ้าครับ ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่
ไปสอบมาเป็นไงบ้าง
ฮะยังไม่ได้สอบเล
ไม่ได้สอบ
ย ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
โอ้
ใช่ อันนี้ก็เพิ่งคุยภาษากับนี่คุณครูแชมป์อยู่ คุณครูแชมป์สอน
ครับ
เนี่ยหัวเราะอร่อยมากเลยเมื่อกี้คนเขาอารมณ์ดีนะให้แล้วค่ะ
วันนี้เราเดินทางไปยังไงครับ
เดินทางจากไทยเวียดเจนะคะนั่งไปแบบ
เ
อย่างนี้เลย เดินไปเมื่อไรจะถึงวะ เนาะ เราต้องเดินไว้ประมาณล่วงหน้าประมาณ1 เดือนเนาะ
ไม่คิดว่าอยากจะเดินอะไรไง
เออ
ผอมแน่นอน
แต่ว่า
ไปมาลัยผอมแน่นอน
เรามีสายการบินที่ดีที่สุด
ดีที่สุดใช่ ให้บริการดีที่สุด สะดวกสบายที่สุด แล้วก็ราคาคือ จับต้องได้
เออ
ใช่สบายกระเป๋าแน่นอน นั่นก็คือ ไทยเวียดเจ็ตค่ะ
โอ้แต่ละคนยังไม่ตื่นกันนะฮะ
ใช่ เราสามารถบินภายในประเทศได้ ภายนอกประเทศได้ แล้วแต่เราจะสะดวก แล้วก็ความสบายใจในกระเป๋า
อ่าฮะ
เงินในกระเป๋าเรา
อ่าฮะ นี่อิงฟ้าวราหะเข้ามาคอมเมนต์ว่าเดินทางปลอดภัยกันนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ไม่ต้องมาแล้วมั้ง
<laughs> แล้วเขาไม่มาแล้ว
คิดถึงจังเลยรีบมาเร็วรีบมาเร็ว
เออ
เราจะรอดูว่าพี่ฟ้าจะใส่ชุดสีอะไร เพราะวันนี้เนี่ย
ครับ
80% เขียว
80%เขียวนี่ก็เขียวเพราะมันเป็นวัน
เพราะว่าวันนี้วันพุธหรือเปล่า
พุธใช่
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่แล้ว
เออวันนี้สีอะไร
เฮ้ยจริงด้วยแต่ไม่ได้
วันนี้
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริง
ใช่วันนี้วันพุธ
วันนี้วันพุธแล้วหนูใส่สีเขียวพี่ทีน่าใส่สีเขียวพี่แชมป์ใส่สีเขียว
เป็นปกติแล้วทุกอย่าง
อันนี้ก็เขียวโอ้เขียวหมด เขียวนี่คือท่าดมยาดมของเธอ ดูกางเกงทุกอย่างเลิศ tie-in ไทยเวียดเจ็ตเลิศ
ทุกอย่างทุกอย่างเขียวนะคะดี
เออ เขียว
ดีที่ตาไม่เขียว
อันนี้ก็เขียวเหรอ
เขียวเนี่ยเขียวเข้ม
เอออันนี้ก็เขียว
เขียวแบบเดินป่า
อ๋อดู เออ
ตาเขียวเหมือนกัน
เออ
ตาเขียว
ไม่พี่ก็เขียวนะเนี่ยถ้าลองแพน
ได้เด้อได้
เออ
กล้องอ่ะ
เรื่อย
นี่ก็เขียวนี่ก็เขียวเขียวหมด
เขียวโย
เออ เลิศ
งามงามอะไร
ลูกลาแม่ หงทองเอามา หนูเอามา หงทอง
ลืมอ่ะพี่แชมป์
ไม่เป็นไรใส่ด้วยกัน
เนี่ยแฟนคลับมารอเยอะแยะเลยครับ โอ้ถ่ายแบบซูมระยะไกล ขอบคุณไทยเวียดเจ็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ นำพาเราไปถึง กัมพูชาในวันนี้นะครับ
เซนเตอร์ต้องเข้าแล้วนะ
ครับ
ทำขนาดเนี้ย
พรีเซนเตอร์เดี่ยวนะครับ
ใช่ค่ะ
เออ <laughs> เลิศ
เอ้า เขียว
เออเขียวเขียวแบบไม่ได้นัดหมายกันมา
เขียวโดยไม่ได้นัด เขียวโดยไม่ได้นัด
ชมพูนะฮะ
ไอชมพู
เขียวแบบไม่ได้นัดหมายกันมา
นัดกันเหรอ
โอ้โห
ก็ไม่เขียวอยู่นะนี่ไงก็เขียวเขียวอยู่
โอ้ นี่ก็เขียวนะนี่เขียวข้างในใช่ไหม
เออนี่เขียวใน
นี่ไงเกงในเขียว
อ๋อ
อะไรเกงในเขียวใส่สีขาวมา
ขอบคุณอีกครั้งครับไทยเวียดเจ็ตนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เช้ามากๆเลยนะครับแต่แฟนคลับก็มารอกันเพียบเลย
สีเขียวอีกแล้วเหรอ
ใช่
อันนี้ก็เขียวผสมกันได้
ทีมเขียว
เขียวไหน
ตำนานเขียวไหน
น้ำเงินเหลืองผสมกันเป็น
นะตำนานเขียวไหนแต่เราบินด้วยสายการบินไทยเวียดเจ็ตซึ่งเป็นสีแดงนะครับ นี่เขารู้งานนะนี่มีสีแดงด้วยนี่โลโก้ไทยเวียดเจ็ตนะโอ้โปรโมทเต็มที่นะครับ support ตั๋วที่นั่ง
ชีวิต
เนี่ยน่าจะได้บินฟรีตลอดชีวิตกับไทยเวียดเจ็ตนะครับสำหรับทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ วันนี้เช้ามากนะครับเช้ามากๆนะฮะเมื่อกี้อิงฟ้าวราหะเข้ามาคอมเมนต์ว่าเดินทางปลอดภัยกันนะทุกคน
เอาพี่ฟ้ามาเหรอ
มา
พี่ฟ้าพี่ซันบอกว่าพี่ฟ้าแต่งตัวแนวเกาหลีแบบครูสลางงมาก
งงมากงงมากแม่
เรากำลังรอดู
ถ่ายรูปดมยาดมแล้วหนึ่งแม่
ทุกคนนะจะเป็นเขียว
ครับ
เธอจะมีอยู่สองนาง
อ่าฮะ
ไม่ยังมีนะเขียวขาวนะมันได้มันยังได้
ยังได้อยู่ ถือว่าโทนมันเข้ากัน
นี่รองเท้า
รองเท้าก็เขียวอ่อนๆนะครับ
เห็นไหม
สุดยอด
เรายังเขียว
เอาต่างหูไดโนเสาร์หายไปแล้ว
เอ้า
มันหลุดตีมไปแล้ว มันเอาไปแล้ว Cambodia ต้องเป็นอะไรเอ่ย
เพราะมันวัด
เป็นวัดนะครับ
ดีถ่ายให้กูติดนิ้วด้วย แต่ดูดีมันถ่ายให้กูสวยนะ ไม่แต่มันไม่เข้าใจ
สวัสดี 9,400 คนนะครับ ตอนนี้น้องชมพูมาแล้วนะฮะโอ้แต่คนเยอะมากเลยนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศแฟนคลับมารอนะครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งกับสายการบินไทยเวียดเจ็ตของเรานะครับ ที่กำลังจะพาเราไปยังพนมเปญ Cambodia ในวันนี้นะครับ แม้ว่ามันจะเช้ามาก แต่ว่าก็มีคนมารอเพียบเลย ใช่ไหมครับพี่แชมป์
ครับผม
ครับผมวันนี้เราจะเดินทางไปถึงพนมเปญไม่ได้ถ้าขาดสายการบินนี้ไปครับพี่แชมป์
ขอขอบคุณนี่เลยนะครับสายการบินไทยเวียดเจ็ต
ครับ
บินแบบแกรนด์ต้องเวียดเจ็ตนะครับผมใช่แล้ว แล้วก็แฮชแท็กอะไรนะมาที่หนึ่งยืนหนึ่งสุวรรณภูมิ
เป็นหนึ่งสุวรรณภูมิ
ใช่ วันนี้มาในลุค CEO นะครับ
ยืนหนึ่งจริงๆนะ
ครับวันนี้ CEO
CEO CEO ทะเลาะกับเตารีด
ความแบบทะเลาะกันอะไรนะ
ทะเลาะกับเตารีด
แรงมากเลย
นะฮะ
ขอขอบคุณนะครับไทยเวียดเจ็ตด้วยพาเราไปทุกทริปเลย
ใช่
ไม่ว่าทั้งเป็นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ตัดเข้ามาที่เราของเขาหล่นไม่ใช่เขาเร็ว
โอ้นี่โอ้โหติดตามติดตาม
หยิบเสร็จแล้ว
อ๋อหยิบเสร็จแล้วเงินเขาหล่นเงินเขาหล่น โอ้พี่แชมป์ดีแล้วหนึ่งคนดีหนึ่ง นะครับ คนดีหนึ่งเรียวจริง
ไม่ใช่จะไปเอาตังค์เขาดิเมื่อกี้20 บาท รอเล่นนะ
ได้ตังค์เนี่ย
ให้หลบทางให้เขา
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการโหลดกระเป๋านะครับ บริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินไทยเวียดเจ็ตนะครับ
ครับผม
นะฮะสะดวกสบายมากไปกับไทยเวียดเจ็ต
สบายแล้วก็เดี๋ยววันนี้น้องๆไปถึงแล้วก็จะมีแบบกิจกรรมนะครับ แล้วก็ ถึงแล้วก็จะมีเป็นแบบไป visit sponsor นิดหน่อย
อ๋อ
มีวันนี้ด้วยนิดนึง แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไป visit sponsor ตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นจะเป็นงานแบบ meet and greet นะครับผมกับ แฟนๆชาว Cambodian ครับผมแล้วอีกวันหนึงก็เดินทางกลับ
อ๋อ โอเค โอเค ถือว่าแน่นอยู่นะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยแฟนคลับ
นี่เขาพร้อมมากเลยนะ ข้างล่างนะไม่ใช่ข้างบน
ข้างบน
โทษนะคะพี่ซุปเปอร์
ได้เลยครับ ทีน่าเช้าเช้ายังดี
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
เขามีความแบ๊วความใดนะครับ feel ดาราท่านหนึ่งในวันนี้
ขอบคุณนะคะ
นะ มีคนบอกว่า
ไม่ตรง
อ๋อยังไม่ตรง
ไม่ตรงเอา
แว่นลงแล้วหนึ่ง
โอ้ no โอ้ no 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 no
นะ มีคนบอกว่าทีน่าเช้าเช้ายังดีดเหรอ
ปกตินะคะ
อันนี้ปกตินะคุณผู้ชม
แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าเราหลับตาอยู่
Welcome to Cambodia ตอนนี้คน Cambodia ก็เข้ามาดูเยอะอยู่นะครับพี่แชมป์
ใช่ครับ
เขาก็รอรับเราที่สนามบินพนมเปญเหมือนกันนะ
นั่นสิเขาไม่กล้าเข้าเลย
นี่นะฮะกำลังโหลดกระเป๋าน้องๆครับ บริเวณเคาน์เตอร์เช็คอิน thaivietjet.com thaivietjetair.com แล้วก็มีผู้โดยสารอื่นกำลังรอเข้ามาเช็คอินนะครับที่เคาน์เตอร์เช็คอิน thaivietjetair.com เช่นเดียวกัน แต่ยังไม่กล้าเข้ามาเพราะน้องๆกำลังเช็คอินกันอยู่รอก่อนนะครับ แฟนคลับก็มาประปรายครับนะครับ หลายคนก็ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมารับ เพื่อที่จะมาส่งน้องๆนะครับ ไปพนมเปญอย่างปลอดภัย นะ ฮะ
แฟนๆน่ารักมากเลยอ่ะถึงเช้าแค่ไหนก็มาส่งกำลังใจให้กับน้องๆทุกคน
ใช่ ใช่
หนูอยากจะบอกว่า
ว่า
ถ้าพี่คือตอนแรกเดินเข้ามาทำไมมันไม่มีใครเลย เดินเข้ามากันสี่ห้าคน พี่น่าชาลอตหนูมาลัย หนูดี ทำไมไม่มีใครเลยมาเช็คอินอ๋อเคาน์เตอร์ผิดค่ะแต่แฟนคลับมารอนี่แล้ว
เออ ใช่แฟนคลับเขาพูดกันเลยนะว่าแบบ เฮ้ยไทยเวียดเจ็ตไทยเวียดเจ็ต
เออ
เราขึ้นสุวรรณภูมิใช่ไหมไม่ใช่ดอนเมือง
มันผิดที่หรือเปล่า
ใช่
ใช่เราอะผิด เราอะผิด
เขายังไม่เรียกน้องคนอื่น
รอสักครู่นะครับ
เขาบอก
นี่คือน้ำอะไรน้ำผึ้งเหรอครับอ๋อน้ำแอปเปิ้ล นะครับ นี่โอ้ พี่หมีกับมินเนี่ยน มาเต้นรอแล้ว
ดีมากอยากเป็นหัวขนาดนี้คนรู้หิว
นะฮะ น้องชาลอตกำลังเตรียมกระเป๋า เพื่อที่จะโหลดที่เคาน์เตอร์ไทยเวียตเจ็ตแอร์ .com
คำนวณแคลมาแล้วค่ะเดี๋ยวติดลูกชิ้น ซีเรียลบาร์ทุกอย่าง
พี่หมีกับมินเนี่ยนนะครับ ฝั่งนี้เขาหิวกันแล้วครับเขาเตรียมมาครบเลย คำนวณแคลอรี่กันด้วย
เดี๋ยวนี้พี่แฟนคลับเขารู้ไงว่าเราจะไปแข่งต่อเขาน่ารักคำนวณแคลอรี่มาให้ด้วยว่า
สุดยอด
ไม่รู้
<laughs>
30
ลองท้องก่อน
ชอบอันที่มันเป็นแบบทำสดๆอร่อย
ใช่เมื่อกี้หนูเพิ่งกินหมดไป
พี่วัดมาแล้ว
จะไปดูฝั่งนี้บ้างครับ บิวตี้นะฮะ
ขอน้อง
ถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่ น้องมาลัยฝั่งนู้นนะครับ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอภิวัตมาแล้ว
มาแล้วนะครับ
พี่วัดด้วยนะคะ
ครับ
ใช่วันนี้เป็นสีเขียวสีมงคล ดูตามตาราง
โอ้หิวกันแต่เช้าเลยนะครับ
นะฮะ
วันนี้ เราเดินทางไปยังไงครับผม
ตอนแรกว่าจะเดินไป
ว่าจะเดินไป
แต่ก็กลัวว่าจะ
มันจะไกลเกิน
แบบน่าจะใกล้เกิน มันไม่ท้าทาย
ครับต้องนี่เลย
เวทเจ็ดต้องเวทเจ็ด
ครับผม สุดยอด
ทางนี้ไฮดี้
เจ็ดเท่านั้นบอสมาถึงแล้วครับ บอสมาถึงแล้ว พร้อมกับน้องไฮดี้ นะฮะ
บอกแล้วว่าอย่ามา
ฝั่งนี้ครับบอส
จ๋า กินหิว ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ไฮดี้มาแล้ว เป็นช่วงพบปะ แฟนดอม ไฮดี้มาแล้วนะครับ
จำไม่ได้มีของเอาของไปวาง สอนแล้ว
ค่ะ สาว เช็คอินเสร็จแล้วเหรอ เหลือใครอีกบ้าง
เหลือแม่
เดี๋ยวแม่ แม่ต้องไป
เอาไปเลย
แล้วเดี๋ยวจะรีบออกมา หานุ้ย
โอ้ ให้น้องหมาด้วย
หอยหน้ามันหนูป่ะ
<laughs> ตื่นแล้ว
เงียบกริบ
ตื่นหรือยัง
เห็นด้วยหรือเปล่า
เห็นด้วยดิ
น่ารักใช่ไหมล่ะขอบคุณนะคะ
น่ารักสิ เออ
น่ารักอ่ะ
เออ
ยังไม่ได้เช็คอิน
นี่ กำลัง
โกหก ไปไหนละ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปเช็คอินไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวจริงๆ
เช็คอินยัง
อีก2 วินาที
เช็คอินยัง ยัง
กำลัง
กำลังนะครับ
ไม่เขามานอนแอร์
น้องรอเช็คอินไทยเวียตเจ็ตนะครับ
ไปเดี๋ยวครับ บิวตี้ไป เดี๋ยวทยอยถือกระเป๋าลากเข้าไปเขาจะได้ไว
ไฮดีดีตั้งแต่เช้าเลยครับ เชิญครับ
อันนี้คือยังไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์ครับผม
อ๋อ มาเลยค่ะ
นะฮะ พี่โจไปหาไฮดี้อีกหน่อยไฮดี้ เขาบอกว่า ให้พี่โจมาหาไฮดี้อีกหน่อย
ได้ค่ะรู้จักตอสไหมคะ
เออ
ถามไปพี่วัดบ้างไง
ตอสคือ
พี่วัดชอบถามใช่ไหมล่ะว่ารู้จักไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ เออ
เราก็ถามบ้าง แต่ว่าชื่อตอสนะ
พี่ดีพี่ดียีไปตั้งแต่เช้าเลยใช่ครับ
ไฮดี้นอนน้อยไง
ไฮดี้นอนน้อย
เดี๋ยวเขาไม่เข้าใช่ไหมเขาไม่ได้ไม่อะไรกลุ่ม
ไปฮะเดี๋ยวเรา
มีคนไม่อ่านอะไรกลุ่มค่ะ
เจ๊เองเจ๊ไม่ได้อ่านอะไรกลุ่ม
เราเข็นมาให้ดีก่อนคุณผู้ชม ขอหันกล้องแป๊บหนึ่ง เชิญครับ ได้ไหม เข็นมาให้ดีก่อนนะครับ
คุณไฮดี้มิส อิทคอนอยู่นี่หรอค่ะ
อ๋อนี่คือคนอยู่นี่นะครับ
อุ้ยไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดไปเลย
อุ้ยสวัสดีค่ะคน11,259 คนค่ะ
พี่โจน้องๆไม่ลืมของใช่ไหมคะเออไม่น่าจะลืมนะไม่มีใครลืมนะวันนี้นะ
เพราะว่าไว้ในหัวใจตลอดครับไม่ต้องถ่ายนานไม่ได้แต่งหน้าจัด
เออ <laughs> ไม่แต่งหน้าจัด
แกงแรงเด้อ
โอเค
นี่
ยังมีคนถามนะไปไหนกันนะครับไปไหนกันเลย
เราไป เมืองพนมเปญกัมพูชา
พนมเปญ สุดยอดเคยไปไหม
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับ
ปีนี้แหละได้เที่ยว
ครั้งแรกนะฮะ
ได้อย่างเต็มที่
ครับ
แบบไปฟรี
<laughs> เราชอบคำสุดท้ายนี้ นะครับ
อยู่กับแกรนก็ปังแบบนี้แหละฮะ
เขียนว่า
หนาวอยู่เด้อ
หนาวฮะ
หนาวบอก
นี่มินเนี่ยนมินเนี่ยนฮะ โอ้
ยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ตื่นแต่เช้าเลยนะ ถ่ายรูปหน่อยฮะถ่ายรูปหน่อย ไฮดี้ครับ ไฮดี้ เราเซ็นอยู่นะ ไฮดี้ไม่หันเลยนะต้องไปแสดงตัวที่เคาน์เตอร์ไทยเวียดเจ็ต
ครับผม
ครับผมไปแสดงตัวเลยครับ แฟนคลับ
ค่ะกัมพูชาแซ่บมากรอเจอ
ไอ้นี่อยู่ไหน อยู่นู่นค่ะไปแล้วไม่ใช่หนูดีหนูดีพูดผิด
หนูดีอยู่โน่นนะ
เช็คอินหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคโอเค ไป
โอ้นี่ชมพูยังไม่ได้คุยกับเขาเลยครับ ชมพูอยู่นี่โอ้ชมพูกำลังเซ็นอยู่เลย
เซ็นอยู่เลย
เซ็นอยู่เลย
พี่เจสลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้มีสีเขียวกับเขานะ
สีเขียวแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ โอ้มีรูปด้วยน่ารักมากเลย วันนี้เราเดินทางไปกับสายการบินอะไรครับ
เวียดเจ็ตค่ะ
ต้องเวียดเจ็ตเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะต้องเวียดเจ็ตเท่านั้นบินสุขใจบินไปกับเวียดเจ็ตนะ
เลิศสโลแกนก็มาหนึ่ง
ทางนี้ค่ะทางนี้
ชมพู ชมพู ชมพูครับ ชมพูไปเวียดเจ็ตก่อนนะครับ ไปแล้วโอ้รีบแล้วครับโอ้โหปั่นเลยครับ ปั่นเลย โอ้โหดูสุดยอดเลิศ ตกใจทุกครั้งที่เจอกัน นี่ครับดูบรรยากาศการเช็คอิน ที่เคาน์เตอร์ไทยเวียดเจ็ต
อะไรมิสเตอร์โจ ขอบคุณเวทเจ็ตด้วยนะครับ
ครับขอบคุณกับเขารักเขาหลงแล้วนะตอนนี้
ปากเป็นคนกับน้อง
11,000ครับบอส
11,000 ตื่นมาดูเหรอ
สุดยอดเลยบอส
สุดยอดเลยเพราะงั้นเราขายของเลยนะฮะ เราขายของเลย เดี๋ยวก่อนเราขายของเลยมันมีนี่ใครอยากได้
ครับ
photobook มีอยู่ทั้งหมด230เล่มที่ให้ได้ ใครอยากได้พิมพ์ราคาพิเศษไปเลย แย่งกันเลยนะ790 บาทส่งฟรี
อ๋อ790 บาท
photobook นะ
790ส่งฟรี
photobook
photobook นะฮะ790ส่งฟรี
พิมพ์เลย790 บาท
พิมพ์มาเลย
ตั้งรหัสให้หน่อยหรือตั้งก็ได้790
พิมพ์เลยนะครับ
photobook ไม่มันเหลืออยู่ประมาณ200
ตั้งแล้วครับปักหมุดแล้วนะฮะ
ได้เดี๋ยวเอาให้น้องด้วยคนละอัน
โอนได้ตามบัญชีข้างล่างนี้เลยปักหมุดแล้ว
คือพี่มีประมาณ200เศษพี่ปล่อยได้แค่230ที่เหลือก็ต้องใช้เก็บไว้พวกเรา230 คนเท่านั้นและไม่มีอีกแล้วในโลกประเทศ
ครับ
790 บาทส่งฟรี
ยังไม่เคยได้ดู ยังไม่เคยได้ดู
ไม่ดูได้ไงแล้วเซ็นไปได้ไง ก็ต้องเปิดไง
3 คน
<laughs>
มันมี
790นะครับ
790พิมพ์มีคนพิมพ์ไหม
ยังครับตอนนี้
เชอรี่
790 บาท photobook ใครที่ถามไปบอกในด้อมด่วน ที่จะ F ถามในด้อมเต้าบอสมาว่ามีไหมเหลือไหม
พิมพ์มาเลยนะ
ฮะ
พิมพ์มาเลยครับ790นะครับ
790นะมีแค่200แอดมินตั้งรหัสไว้แค่230คนพอ
230คนนะครับ
วันหน้าจะขายได้3 ล้านเก็บไว้
มาแล้วเสร็จมาแล้ว
มีไหมไม่มี
มีครับ790เท่ากับ1มาแล้ว
จะซื้อ10เล่มก็ได้ จะเที่ยวจริงเหรอคืนนี้
คุณของขวัญ
790เท่ากับ10 100เท่ากับ100ก็ได้790เท่ากับ230เลยเอาไปคนเดียวแล้วไปขายต่อไป ใครเป็นหัวธุรกิจเอาไปเลย
ฮะ พิมพ์กันมาเลย แล้วได้ลายเซ็นน้องๆไหมครับขอถาม
โอ้โห เมื่อไหร่เราจะเจออ่ะไม่ได้สิเอาไปเถอะ
เอาไปเถอะ นะ
เอาไปเถอะ790อันนี้ก็แย่งกันแล้ว
ใช่ จำนวนจำกัด ปักหมุดเลยที่บัญชีข้างล่างแล้วนะครับ เรียบไปเลย790เท่ากับ จำนวน และโอนตามเลขที่บัญชีข้างล่างได้เลยนี่เซเบิลมาแล้ว กำลังเช็คอินกับเคาน์เตอร์ไทยเวียดเจ็ตนะพี่แชมป์
ใช่ครับไทยเวียดเจ็ต
ฝากไปด้วยนะ790 230คนแล้วนะ
photobook 790
photobook นะครับ790นะครับ
ครับมีแค่
เหลือแค่มีแค่230เล่มใครรับพิมพ์790เท่ากับจำนวนมาแล้ว ตอนนี้เปิดให้เหลือแค่230เล่มเพราะว่าหมดแล้วหมดเลย
มีมาแล้วนะ790เท่ากับ1นะ
มาแล้วนะครับพิมพ์มาเร็วพิมพ์มาเร็ว
มีมาแล้ว
พิมพ์มาแล้วพิมพ์มาเรื่อยๆเลยนะครับ790นะครับจำนวน
ไปกลับบ้านไปเลย
สวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้แฟนคลับมารอกันเพียบเลย เมื่อกี้เห็นแวบๆครับนะตอนเราไลฟ์สดมีคุณอิงฟ้าวราหะนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่าเดินทางปลอดภัยนะครับ นะฮะ <laughs> มีคุณอิงฟ้าวราหะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยตอนไลฟ์แรกๆว่า
เอามาอิงฟ้าไม่ได้มา
ไม่ได้มาเขาบอกว่าเดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน
พี่ต้อง
เร็วหน้ามาใส่
ตรงไปไหนครับ พี่ตรงหายไปไหน
โทษเอ้า
ถ่ายรูปเปล่า
กำลังตามหาไอ้ฟังนะอยู่ไหน หาไม่เจอเลย
แฟนคลับมารอเยอะมากนี่พี่ตรงอยู่นี่
แชมป์
ขอบคุณไทยเวียดเจ็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ พิมพ์กันเข้ามาเลยนะครับ790เท่ากับจำนวนนะครับ มีเพียง230เล่มเท่านั้นนะ230เล่มสุดท้ายนะครับสำหรับ photobook นะฮะ ฉะนั้น ไปถ่ายรูปก่อน ไปใส่หมวกใส่เลย เซลฟี่นะเซลฟี่กันนะครับตอนนี้
หนึ่งสอง เก่งจังเลยวะ
สำหรับใครที่อยากได้ photobook นะครับมีแค่230เล่มเท่านั้นแล้วตอนนี้
เอารีบสิครับรออะไรอะครับ ฮะเช็คอิน
เช็คอินก่อนเช็คอินก่อน
ทำไมเขางงเขาทำหน้างงมากเลยอะฮัลโหล
790เท่ากับจำนวนนะครับรีบพิมพ์มาเลย230เล่มเท่านั้น230เล่มสุดท้ายนะครับนะ ตอนนี้ก็ เช็คอินกันเกือบจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไป standby กันข้างในเพื่อเดินทางไปยังกรุงพนมเปญ ประเทศ Cambodia นะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็จะได้เห็นกันสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าเอาไปข้างในเนี่ยมัน ไลฟ์สดไม่ได้นะครับ นะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับสายการบิน vietjetair.com และอย่าลืมนะครับหลังจากปิดไลน์นี้ไปแล้ว F กันเข้ามาได้อยู่นะครับ790เท่ากับจำนวนนะครับกับ photobook 230เล่มสุดท้ายแล้วก็โอนเลยที่บัญชีที่ปักหมุดด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับไทยเวียดเจ็ตแอร์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลาบรรยากาศตรงนี้กันไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งที่พนมเปญ Cambodia นะครับ
น้องๆครับ
บ๊ายบายครับ
ใครจะไปหา FC ให้ไม่เกินให้5นาทีนะ
5นาที
เชิญเลยครับ
โอเค
5นาทีแล้วเราเข้าไปข้างในนะ เพราะว่ามัน international มันต้องตรวจพาสปอร์ต
5นาทีแล้วรีบเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวรอ ได้เวลาอีก5นาทีบอสบอกว่าเหลืออีก5นาทีแล้วเข้าไป เพราะฉะนั้นนะครับยังมีเวลา F กันอยู่นะครับ photobook เหลืออีก230เล่มเท่านั้นเล่มละ790พิมพ์
200เท่าไหร่นะ
เหลือ230เล่มสุดท้ายแล้ว
230โอ้ยอยากได้จังเลยอ่ะ
ต้องพิมพ์790เท่ากับจำนวน
เท่ากับจำนวนอุ้ย
10เล่มก็ได้100เล่มก็ได้รีบเลย
ทุกคนคะบอกเลยว่าเล่มนี้เนี่ยมัน exclusive มากๆนะคะมันไม่ได้มีแบบว่า เยอะ
สุดท้ายแล้ว
มันมีจำนวนจำกัด
ใช่230เล่มสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่230นะคะ
ใช่
ราคาเพียง790นะคะพิมพ์มาได้เลยแล้วก็เท่ากับจำนวนถ้าใครที่อยากได้เยอะๆก็พิมพ์มาเยอะๆนะคะเพื่อสนับสนุนพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะคะทุกคนก็ บอกเลยว่าถ้าไปแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นความประทับใจแล้วก็มีภาพและภาพที่เราพวกเราเนี่ยตั้งใจถ่ายกันให้กับทุกคนเลยจริงๆ
ใช่ รีบ F กันเลย
รีบ F กันนะคะ
ปิดไลฟ์ก็ยัง F กันได้นะครับปิดไลฟ์ก็ยัง F กันได้ ขอบคุณอีกครั้งสายการบินไทยเวียดเจ็ตนะครับ thaivietjetair.com ที่ดูแลความอำนวยความสะดวกให้กับทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 นะครับ ให้เดินทางไปถึงพนมเปญ Cambodia ในวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์กันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไป ข้างในกันแล้วครับ ให้ปิดให้ดูบรรยากาศกว้างๆตรงนี้คร่าวๆนะครับ น้องชาโลตอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่พนมเปญครับ สวัสดีครับทุกคน